ฮวงจุ้ยสำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทย ย้ายปุ๊บ โดนปั๊บเลย นี่คือเคสจริงเรื่องฮวงจุ้ยที่ส่งผลต่อระดับประเทศนะครับ อาจารย์มาสงสัยว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงมีการเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ เลยไปหาข้อมูลจนเจอว่า มีการย้ายสำนักงานใหญ่ใหม่ ไปที่ตึกเดิมของ Voice ที วี ซึ่งเป็นตึกที่อาจารย์เคยวิเคราะห์ไว้ก่อนแล้ว ว่ามีจุดที่เสียหายหลายจุด พอทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และย้ายเข้าได้ไม่นาน เรื่องใหญ่ก็เกิดขึ้นทันที เพราะอะไร มาดูกัน หนึ่งเลยฮวงจุ้ยปี หกแปด เนี่ย ทิศตะวันออกเป็นทิศร้ายที่สุดของปีนี้ ห้ามไปกระทบกระเทือนเด็ดขาด เช่น ห้ามตัดต้นไม้ ห้ามขุดเจาะ แต่ที่นี่กลับทำไปหมดแล้ว ทำให้พลังอสูรถูกกระตุ้นเต็มๆ สอง ฮวงจุ้ยชัยภูมิของตัวอาคารก็มีปัญหาครับ อาคารไม่ได้รับถนนเต็มๆ แต่หันทิศหลบพัก ทำให้รับกระแสไม่ทัน เหมือนการตัดสินใจที่ไม่ทันสถานการณ์ ตัวอาคารหลักที่ใหญ่ที่สุด ก็โดนมุมแหลมของตึกข้างๆ ทิ่มแทงถึง สาม จุด ทำให้พลังร้ายพุ่งตรงเข้ากลองดวงใจ ส่งผลเสียทั้งกำลังใจและความมั่นคง แถมบ่อน้ำระหว่างอาคาร ยังเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเบี้ยวๆ ที่มีมุมแหลมทิ่มแทงเข้าหาตัวตึกอีกด้วย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีหลังย้ายเข้าได้ไม่นาน อดีตนายกอุ๊งอิ๊ง ก็ตัดสินใจพลาดครั้งสำคัญ เรื่องคลิปเสียงที่โทรหาฮุนเซน จนกลายเป็นคดีถูกศาลตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งนายก คุณทักษิณก็ชะตากรรมตกต่ำถึงขีดสุด ต้องกลับไปรับโทษจำคุกตามคำสั่งศาล เหตุผลที่ย้ายไปที่ใหม่ ก็น่าจะเพราะที่เก่าอยู่ติดกันกับพรรคส้ม และตึกของพรรคส้มดันสูงกว่ามาก จึงโดนข่มทำให้เสียมวลชนไปทางพรรคส้มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่พอย้ายมาที่ใหม่ กลับกลายเป็นหนีเสือปะจระเข้ไปเจอกับฮวงจุ้ยที่แย่กว่าเดิมอีก ประวัติเดิมของตึกนี้ก็ไม่ธรรมดา อาคาร บี บี ดี ถนนวิภาวดีรังสิต เคยเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทโกดักส์ที่ขายฟิล์มและกล้อง ต่อมาเป็นมหาวิทยาลัยชินวัตร แล้วก็เปลี่ยนเป็นที่ทำการของ Voice ที วี ซึ่งแต่ละที่ต่างก็ประสบปัญหาจนต้องย้ายออกไปทั้งนั้น จนเปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทย โดยพรรคให้เหตุผลว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดครับ นี่คือตัวอย่างจริงของพลังฮวงจุ้ยที่ส่งผลต่อการเมืองและการตัดสินใจในระดับประเทศ ฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ว่าจะเป็นตึกใหญ่ พรรคใหญ่ หรือแม้แต่บ้านของเราเอง ถ้าทำผิดตำแหน่ง ผลเสียเกิดขึ้นได้ทันที ใครกำลังจะซื้อบ้านใหม่ เปิดบริษัท หรือย้ายสำนักงาน อย่ามองข้ามเรื่องฮวงจุ้ยเด็ดขาด เพราะการจัดฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่เลี่ยงผลเสีย แต่ยังช่วยเสริมพลังงานดีๆให้ชีวิตและธุรกิจของคุณ ก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นด้วย ใครอยากรู้ว่าฮวงจุ้ยบ้านหรือที่ทำงานตัวเองเป็นยังไง พิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยมาในคอมเมนต์ได้เลย